สวัสดีค่ะ เกษรพระเครื่องท็อปไอทีนะคะ add ไลน์เข้ามาได้นะคะ คุณลูกค้า ID ไลน์ เกษร-19 ค่ะ นะคะ เนี่ยเบอร์ติดต่อนะคะ 0846884079 ค่ะ Facebook นะคะ เกษร ม่วงมั่งมีนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 3 นะคะ เราจะ นั่นดูวิดีโอให้นะคะ วันนี้จะมี หลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อพระพุทธชินราชอินโดจีนนะคะ อินโดจีนนะคะ ไม่ตอกโค้ดนะคะ อันนี้ไม่ตอกโค้ดค่ะคุณลูกค้า เนี่ยค่ะ อินโดจีนนะคะ สวยนะคะ เนี่ยค่ะ ผิวเรียบ ทองเหลืองนะคะ ผิวเดิมๆค่ะคุณลูกค้า สวยนะคะ องค์ละ300 บาทนะคะ คุณลูกค้า องค์ละ300 บาท พร้อมส่งค่ะ หมายเลข1นะคะ หมายเลข2จะเป็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดเนื้อผงพิมพ์ เตารีดนะคะ พิมพ์เตารีด วัดช้างให้นะคะ วัดช้างให้ มีท่านใด นะคะ สนใจนะคะ เนี่ยค่ะ สนใจเข้ามาได้นะคะพี่ เนี่ยผิวสวยๆ ผิวเดิมๆนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยนะคะ เนี่ยหลวงปู่ทวดนะคะ หมายเลข2นะคะ200 บาทนะคะ คุณลูกค้า200 บาท พร้อมส่งค่ะ หมายเลข3นะคะ จะเป็นหลวงพ่อ เงิน นะคะ พิมพ์ขี้ตานะคะ พิมพ์ขี้ตา ของหลวงพ่อ น้อยค่ะ สร้างนะคะ ของหลวงพ่อน้อยเป็นคนสร้างนะคะ เนี่ยค่ะ สวยนะคะ โค้ดนะคะ เนี่ยโค้ดนะคะ สวยค่ะ เนี่ยนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์ปิตา เนี่ยค่ะ สวยนะคะ ทองเหลืองหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะหลวงพ่อเงิน200 บาทค่ะพร้อมส่งนะคะคุณลูกค้าพร้อมส่งค่ะ หมายเลข4นะคะ หมายเลข4หลวงพ่อเงินเหมือนกันนะคะองค์นี้สวยยิ้มนะคะ เนี่ยค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์ คอแอล นะคะเนื้ออัปปาก้า ต่อโค้ดนะคะต่อโค้ดคุณลูกค้าต่อโค้ด งองูสอเสือนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงิน ขึ้นคอแอลนะคะ เนี่ยค่ะ สวยนะคะขนาดคล้องคอค่ะ200 บาทนะคะคุณลูกค้าพร้อมส่งค่ะ หมายเลข5นะคะ ขุนแผนค่ะจะเป็นขุนแผนเดี๋ยวนะคะ ขุนแผน เนี่ยค่ะขุนแผน นะคะคุณลูกค้าขุนแผน ไข่ผาซีดค่ะ เนื้อดินเมตตานะคะอันนี้จะเป็นเมตตา มหานิยมนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าหลังนะคะ200 บาทนะคะคุณลูกค้าพร้อมส่งค่ะ หมายเลข6นะคะ หมายเลข6จะเป็นพระสังกัจจายค่ะพระสังกัจจายสวยโชคลาภนะคะ เก่าๆนะคะ ไม่ทราบปีเหมือนกันนะคะคุณลูกค้า เนี่ยค่ะสวย ด้านข้าง นะคะ ด้านหลังนะคะเนี่ยค่ะสวย เนี่ยค่ะสวยนะคะคุณลูกค้า ขนาดคล้องคอนะคะ ใครอยากได้โชคลาภนะคะ200 บาทเองค่ะ200 บาทพร้อมส่งนะคะคุณลูกค้า ถ้าสนใจนะแอดไลน์มาหา เนี่ยค่ะแอดไลน์มาหา นะคะเกสร-19นะคะ เบอร์โทร 0846884079 ค่ะเกสรม่วงมั่งมีนะคะ เนี่ยค่ะ เกสรพระเครื่องนะคะ นะคะ E นะคะ E ที่ EP ที่3นะคะคุณลูกค้าติดต่อสอบถามได้นะคะสวัสดีค่ะ